นี่นะครับ นี่ก็คือสวน บอนของแม่มี่นะครับ อันนี้ ก็มีเรื่องสำคัญนะครับ ต้องอาศัย เรามา ช่วยนะครับ นี่เลยนะครับ มาช่วยผสมเกสร บอนครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้ก็เวลากลางคืนนะครับ การผสมบอนสีนะครับ วันนี้เราจะมาผสมช่วยผสมพันธุ์บอนสีนะครับ อันนี้เลย นะครับ ชื่อว่า สุนทรภู่นะครับ นี่ครับ สุนทรภู่นะครับ ก็เป็นบอนสีมีชื่อนะ ราคาก็ไปสอบถามกันท้องตลาดเองผมไม่รู้ด้วยวันนี้มีหน้าที่คือ การมา ผสมพันธุ์นะคือ ก็ไม่ได้ผสมข้ามพันธุ์อะไรนะเพียงแต่ว่า เราจะผสมช่วยผสมของมันโดยทั่วไปแล้วคือการที่มี ดอกมีกระเปาะมาแบบนี้เนี่ยก็คือมันพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้ววันนี้เราก็ เลยจะมาช่วยผสมพันธุ์มันนะครับการผสมพันธุ์บอนสีก็ ส่วนมากก็จะผสมเวลากลางคืนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็มีนี่เลย นะครับ กรรไกรนะครับ กรรไกรคมๆหน่อยนะครับ พู่กันไว้ที่เขี่ยเกสรนะครับ ถุงวัดพลาสติกเมื่อเขี่ยเกสรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ไว้ห่อหุ้มนะครับ กันที่ว่า แมลงจะพา พันธุ์ที่เป็นดอกอื่นมาผสมนะครับ แล้วก็อันนี้เชือกฟางไว้สำหรับผูก เอาไว้ในช่วงที่ ยังดอกเกสรเนี่ยยังไม่ติดดีนะครับ มาเริ่มต้นกันเลย นะเราจะไปเร็วๆกันนิดนะครับ เอ๊ะแต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Kannawattt Life Style ครับนำเสนอเรื่องราวหลาย ๆ เรื่องราวนะครับ วันนี้มาพามาดูการวิธีการผสมบอน นะครับ เริ่มแรกเราก็สังเกต ดอกของบอนนะก็คือลักษณะนี้ก็คือ กระเปาะ ตัวที่เป็นห่อหุ้มเกสรนะเริ่มแตกอ้าวมาแล้วก็คือมันพร้อมที่จะผสมเต็มที่นะครับแล้วก็ คือดอก ตัวผู้นะที่อยู่ด้านบนนะ ส่วน ดอกและกระเปาะที่จะเป็นที่เมล็ดหรือว่ารังไข่เนี่ย ของตัวเมียก็จะอยู่ข้างล่างข้างในนี้นะครับ อันนี้เราก็สังเกตให้ดอกมัน เจริญเติบโตเต็มที่นะครับ อันนี้เราก็เริ่มต้นด้วยการนี่เลยครับกรรไกรนะครับ เราก็จะตัดอันนี้ ตัด เขาน่าจะเรียกว่ากลีบดอกนะครับ ตัดออกไปนะ กรรไกรก็ควรจะเป็นกรรไกรที่คมนะครับ เพื่อไม่ให้ดอกมันช้ำนะครับ หลังจากที่เรา กรีดเอาตัว กลีบดอกตัวนี้ออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สังเกตดูก็ใช้พู่กันนะครับ แต้มเบาๆที่เกสรตัวผู้ตรงนี้นะฮะ รูดมาฮะแล้วก็มาป้ายที่เกสรตัวเมียนี้ เกสรตัวเมียก็จะมีน้ำเหนียวๆอยู่ด้วยนะแสดงว่าพร้อมผสมพันธุ์นะครับ ป้ายให้ทั่วครับ แล้วเวลาเกลี่ยเกสรตัวผู้ก็เกลี่ยให้ทั่วดอกเพราะ มันจะได้มีเกสรติดมานะครับ นะครับแค่นี้นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยดีครับ หลังจากนั้น ก็นี่เลยนะครับถุงพลาสติกนี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดปลายให้มันมีอากาศถ่ายเทได้สักนิดหน่อยนะครับ กรรไกรก็คมมากเลยนะครับ ไม่เข้าเลยนะครับ เลยต้องเพิ่มเครื่องมือมาอีกอย่างนะครับ ก็คือคัตเตอร์นะครับ กรีดลงไปเลยนะครับ คัตเตอร์ก็ยังคมอีกเหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะ มันก็จะมี2รูสำหรับระบายอากาศแบบนี้นะแล้วก็ทำการครอบลงไปนะครับ ครอบลงไปลักษณะนี้นะระวังใบหักนะ ตอนนี้ราคาเป็นยังไงครับตอนนี้
ต้นนี้เหรอคะราคาที่ 4,500 บาทค่ะ
ต้นนี้นะ
ค่ะระวังนะคะ
โอ้ยเกสรร่วง นะครับเสร็จแล้วก็เมื่อครอบไปเอาถุงพลาสติกครอบอย่างนี้แล้วก็ เอาก็เชือกฟางนะครับ หรือใครจะมีวัสดุอย่างอื่นเป็นสกอตเทปอะไรก็ปิดได้นะครับ แล้วก็ทำการ มัดนะครับ มัดพอท้วมๆนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับเดี๋ยวมันจะไปรัดก้านดอก ทำให้ก้านดอก ไม่ใช่หายใจไม่ออกคือมันจะเฉาไปนะครับ แค่นี้นะครับก็เป็น อันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็มารอดูผลกันนะครับ หลังจากนี้ประมาณ7วันนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายก่อนนะครับพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ